สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะนะ เซียนตกปลาทั้งหลาย นี่ก็ จะมาลองตกปลาครับ เบ็ดของเราข้างหลัง คลิปนี้จะมาตกปลาหน้าดินครับ ใช้ตะกร้อเบ็ด กับตะกร้อมอง มาลองดูกันครับ ว่าอันไหนจะติดดีกว่ากัน ตะกร้อเบ็ดก็จะใช้อยู่สี่อัน ส่วนตะกร้อมอง จะ ใช้อยู่สองอันครับ เป็นเบอร์สี่เอาเบอร์กลางๆครับ ใช้เบอร์กลางๆ ลองดูว่า ตัวไหนจะติดดีกว่ากันครับเหยื่อก็ รวมมิตรนะครับเหยื่อรวมมิตร ใช้ทั้งหมดเลย ตัวเด็ดแล้วก็ โอ้กิ้งครับกิ้งกิ้ง นี่นะครับ ไม่พอ ตามด้วยหัวเชื้อครับ แน่นๆ ดูว่าปลาจะเข้าหมายนี้หรือเปล่า กับหมายสวยๆ กับเวลา เที่ยงหน่อยๆนะครับไม่รู้ว่าปลา จะกินเหยื่อหรือเปล่า จะได้ผลหรือเปล่า ระหว่าง ตะกร้อเบ็ดกับตะกร้อมองหรือว่าตะข่ายครับ เดี๋ยวจะให้ชม หมายสวยๆครับ สภาพหมายสวยๆ หมายหนองญาติ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมนะครับ เป็นหนองที่ ใหญ่มาก กับเบ็ดของเรา พกมาวันนี้หก หกคันนะครับเราจะปักหลักกันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะ ทิ้งเหยื่อลงตรงนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวจะ ทำการ ผสม ให้เหนียวให้ เข้าที่ก่อนนะครับ แล้วเราก็ จะทำการแสดง ลุยกันเลย กับไม้สวยๆเดี๋ยวขอผสมเหยื่อก่อนนะครับนวดเหยื่อก่อนสักครู่สักครู่ เรียบร้อยแล้วครับ เอาเหยื่อใส่ แล้วก็เรียบร้อย พร้อมปล่อยครับ พร้อมปล่อยแล้ว เดี๋ยวจะให้ชมครับ นี่นะครับ นี่เป็นตะกร้อมอง สอง ตะกร้อเบ็ดสี่ ถ้า คลิปของผม ผิดพลาดประการใด นะนะ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ น้อมรับทุกคอมเมนต์ครับ เพราะว่านี่เป็นมือใหม่ นี่ครับ ให้ชมตะข่ายใหม่แกะกล่องครับ ส่วนเบ็ดก็นี่นะครับ สั่งมาจากจีนครับเซินเจิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลงตรงนี้เลยอาจจะถือว่าอาจจะตรงนี้เลยนะครับ เหมาะดีลงใกล้ๆกันเลยนะครับบอกแล้วก็ที่เดียวกันนะครับ โอ้เรียบร้อยนะครับ โอ้โหเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปติดกระดิ่ง สั่นกระดิ่งนะครับ เดี๋ยวจะไปนอนเย็นแล้วครับ รอปลากินเบ็ดเดี๋ยวถ้ามีสัญญาณว่าปลากินเดี๋ยวกดมาถ่ายให้ชมครับ รอลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าจะได้เรื่องหรือเปล่า สูตรเหยื่อรวมมิตรกับตะกร้อมองปะทะตะกร้อเบ็ดนะครับ ตามชมรอชมนะครับ หลังจากเรานอนเย็นเราก็ตื่นมาแล้วนะครับ เราจะมาเช็คดูว่าจะได้เรื่องหรือเปล่า เราจะเริ่มจากทางโน้นครับ ก็มองครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันผลงานของเราก็ไม่ติดนะครับ โอ้โห เหมือนเดิมครับ เปล่าครับ เปล่าอีกแล้วครับ สรุปก็ภารกิจเราก็น่าจะล้มเหลวนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นแบบว่าปลาไม่เข้าครับปลาไม่เข้าหมายเดี๋ยวลองลองเบ็ดครับสี่อันจะได้ลุ้นหรือเปล่าชมเลยครับ รู้เรื่องนะครับ ไม่ work นะครับไม่ไม่โดน สรุปแล้วก็ พลาดครับคลิปนี้ ทีเด็ด เดี๋ยวให้ชมทีเด็ดนะครับผม ซิดเอาครับ ซิงหลิวครับ ปลาเข็งปลาหมอครับ อาหารครับอาหารเย็นนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวพิสูจน์ คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ถือว่า ล้มเหลวครับถือว่ามานอนเงินนะครับหนึ่งตื่น พลาดเลย ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามให้ด้วย เดี๋ยวให้ชมหมายอีกครั้งหนึ่งครับ หมายสวยๆนะครับ นอนเย็นได้สบายเลย ไม่สำเร็จนะครับแต่ก็มอง แต่แต่ก็เบ็ด พลาดทั้งสองครับไม่ได้สักตัว เดี๋ยวหาโอกาส แก้ตัวใหม่ครับ เดี๋ยวรอชมนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ